เป็นไงบ้าง ฤดูกาลนี้
ก็ รู้สึกดีครับ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอความตื่นเต้นใหม่ๆด้วยครับ ความเข้มข้นของ ฟุตบอลอาชีพจริงๆครับ
ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราย้อนความกลับไปตอนเด็กๆก่อนนะเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ กี่ขวบ
ตั้งแต่อายุ 8 เข้า 9 ขวบครับ ก็เหมือนเตะบอลเล่นในหมู่บ้านเหมือนเด็กทั่วไปนี่แหละครับ แล้วทีนี้ พ่อของเพื่อนเพื่อนสนิทที่เตะบอลด้วยกัน
อืม
เขาชวนไปเรียนฟุตบอลที่อะคาเดมี่เป็นแบบเรียนฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลย ก็ติดรถไปกับเขา แต่ว่าแอบคุณพ่อซื้อรองเท้าสตั๊ดคู่แรก แล้วก็คุณพ่อเจอ
อืม
ทะเลาะกับแม่ใหญ่เลย แบบ
ทำไมเราพ่อไม่อยากให้เล่นบอลหรือยังไง
พ่อตอนนั้นฟุตบอลไม่ได้บูมเหมือนตอนนี้ครับเขาไม่ได้สนับสนุนเรื่องนั้นมากกว่า อยากให้ไปทางสายที่คุณพ่อชอบขับรถ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับงานอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็เหมือน ที่เรียนเขาจัดเกมอุ่นเครื่องให้ แล้วตอนนั้นประตูรุ่นในรุ่นไม่มีเลยมีโบนัสคนเดียวก็เลยไปชวนพ่อไปดู แบบนั้น ก็ถือว่าเล่นดีแล้วพ่อก็ดีกับแม่เลย
อืม
แล้วก็สนับสนุนให้เล่นฟุตบอลมาเลยครับ
อืม
แล้วก็มี CP สานฝัน
อืม
เห็นชื่อด้วยเป็นกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็เป็น True Bangkok ด้วย คุณพ่อก็เลยอยากให้เรียนต่อ
อืม
ที่กรุงเทพคริสเตียนเพื่อมาเล่นบอลในสโมสร True Bangkok ประมาณนี้ครับ
อืมตอนนั้นเป็นซีพีสานฝันรุ่นอะไรครับ
เป็น CP สานฝันรุ่น 2 ครับ
คุณนับไปคัดที่ไหนเอ่ย
ที่ กาญจนบุรีครับ
กดดันไหมแบบต้องเอาให้ได้เลยไหมอะไรอย่างงี้
ตอนแรก พ่อไม่ได้กดดันอะไรครับ แต่ว่าเหมือนคนเยอะคนเยอะมาก อากาศก็ร้อน ประตูก็มีเยอะ เกือบ100 คน
อืม
แล้วผู้เล่นก็เกือบเป็นพันกว่าคนนะครับ
อืม
ก็กดดันก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
อืม แล้วเป็นไงบรรยากาศเคี่ยวไหมเขาให้ทำอะไรบ้าง
เคี่ยวเคี่ยวมากครับ
จำได้ไหม
ของประตูก็เป็นรับบอล basic ทั่วไป
อืม
ออกตัดบอลแล้วก็มาลงเกม small size game แล้วก็เป็นเกมใหญ่ 11-11 ครับ
อืมแล้ววันนั้นเราถือว่า ส่วนตัวเราแบบเราทำได้ดีไหม
ก็ได้ดีแต่ว่าวันนั้นไม่พอใจตัวเองครับ
ทำไมอะ ติดอะไร
รับบอลลอดขา
เออ เหรอ
ครับ
<laughs> เข้าปะ
เข้า
<laughs> เฟลวะ
เฟลก็หันมองโค้ชเลยโค้ชเขาก็แบบทำหน้าเครียดๆแล้วก็รู้สึกว่าใจแป้วแล้ว
เออ เออ เออเออแบบ ปึ๊บจนจบประกาศรายชื่อมีชื่อเรา
อืม ครับ
รู้สึกไงรอบแรก
ก็รู้สึกดีใจห
อืม
ันไปมองพ่อพ่อร้องไห้
เหรอ
ครับ ไม่เคยเห็นน้ำตาพ่อเลยนะ
ไปจนถึงรอบสองก็เตรียมตัวเข้าไปที่คริสเตียนใช่ไหมไปคัดอีกทีวันนั้นเป็นไงฮะเหมือนรวม
ใช่ครับ
หัวกะทิแล้วเนาะทั่วประเทศไทย
ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ ได้ เรียนรู้หลาย ๆ อย่างว่า ไปอยู่กับเพื่อนต่างพ่อต่างแม่เป็นยังไง แล้วก็ไปกินนอนอยู่ที่นู่นเป็นยังไงประมาณเนี้ยครับ
เหมือนเขาแบบให้เราปรับตัว
ใช่ให้เข้ากับเพื่อนเข้ากับทีมให้ได้
แล้วเป็นไงมันเลย
มันก็สนุกแล้วเด็กซนด้วยเล่นกันนะ
ลั่นเลย เออ เออ7 วันนะครับจนประกาศรายชื่อมีชื่อติด
ครับ
ครับผม
ประกาศคนสุดท้ายเลยครับ
ชื่อคนสุดท้าย
ใช่ครับ
<laughs> คือแป้วไหม
แป้วเป็นโอ้ตัวอักษรอยู่สุดท้ายก็ลุ้นเลยครับ
อ๋อเขาตามตัวอักษรเหรอ
ใช่ครับ
เออ
คนที่20พอดี
เป็นไงบ้างคราวนี้เข้าสู่ระบบฟุตบอลที่แท้จริงแล้วมีโค้ชมีอะไรที่ระดับอันนี้ละ เป็นไงปรับตัวยากไหม
แรกๆปรับตัวยากครับเพราะว่าโบนัสไม่เคยไปแบบอยู่โรงเรียนประจำกินนอนยาวๆอะไรอย่างงี้ก็ ต้องปรับเรื่องการนอน การเข้ากับเพื่อนแล้วก็การเดินทางไปซ้อมการกินอาหารนี่ปรับเยอะครับ
รายการสองรายการที่เพิ่งจบไปก็คือจตุรมิตรเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจที่ได้เล่นมากครับเพราะว่าตอนแรกโบนัสไม่ได้หวังที่จะได้เล่นเลย
อืม
ก่อนหน้านี้มันเป็นของอีกปีนึงแล้วมันเกิดโควิด
เออ
เขาก็เลยเลื่อนมาก็รู้สึกดีใจว่าได้เล่น
เหมือนปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายด้วยรายการใหญ่ใหญ่ด้วยครับ
ก็ ดีใจด้วยนะฮะที่ได้แชมป์มานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็จบแล้ว เป็นไงบ้างในรั้ว กรุงเทพคริสเตียนให้อะไรโบนัสบ้าง
ให้หลายๆอย่างครับเรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตในโรงเรียน เพื่อนๆมากมายการเล่นฟุตบอลได้อยู่กับเพื่อนตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ก็ รักเพื่อนๆ
ทีนี้จบมแล้วมีแผนยังไงต่อ กับอาชีพ ฟุตบอล
ก็ อยากเล่นฟุตบอลใน True Bangkok United พยายามจะเป็นมือหนึ่งให้ได้ของสโมสรนี้ครับเพราะว่ารักสโมสรนี้มาก ไป นี่ครับ
อ้าว
เจ้าของบ้านแล้วก็
สวัสดีค่ะ
เจ้าของหัวใจของคุณพ่อครับ
ฝากท้องกับคุณแม่หน่อยเดี๋ยวคุณแม่ทำอะไรครับ
ได้ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนเพราะว่าที่บ้านก็ใช้ข้าวนี้ตาฉัดอร่อยหุงขึ้นหม้อค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอกราชสารสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อฟีฟ่าอายุ 18 ปีครับ CP สานฝันรุ่นที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวีชั่น อินอร่ามครับ ชื่อเล่นชื่อเจอาร์มาจากรุ่นที่ 2 คัดที่จังหวัดโคราชครับ
ครับชื่อนายก้องภพสอดส่องอายุ 18 ปีครับมาจากจังหวัดสงขลาครับ CP สานฝันรุ่น 2 ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพิชยาคงศรีครับชื่อเล่นชื่อกาก้าครับ
ครับผมนายสุชัยบุญชาลีครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อพัชราวังสวัสดิ์ครับชื่อเล่นชื่อวัดก้าครับ
ตั้งแต่ตอนประมาณ 6 ขวบครับ คือจริงจังตอน 6 ขวบก็เล่นตามคุณพ่อแล้วก็พี่ครับ
ตั้งแต่เด็กครับ ตาผมชอบฟุตบอลครับ ผมเลย เล่นตามเขาครับ
ตอนแรกเตะบอลกับพ่อ2คนครับพ่อเห็นว่าชอบก็พาไปเรียนครับเริ่มมาแบบจริงจังจริงก็ตอนประมาณป.4 ป.5
เตะเล่นธรรมดาปกติครับเห็นตาเล่นก็เลยเล่นตาม
ตาเล่น
ใช่ครับก็เลยไปเตะกับตา
ตามไปดูพี่ชายซ้อมบอลอะไรเงี้ยครับแล้วพอมัน 6-7 ขวบก็เริ่มไปเล่นกับเขาบ้างครับเล่นกับพี่ชายอะไรเงี้ย
พ่อก็ไปซ้อมฟุตบอลครับผมก็ตามไปด้วยตลอดครับ ก็เลยเล่นได้เล่นมาตลอดเลยครับ
คุณแม่ครับน่าจะหาข่าวในเฟซอะครับแล้วก็เหมือนตอนนั้นเดินทางไปซ้อมครับแล้วก็นั่งรถกลับมาแล้วก็แม่เจอในเฟซก็เลยคุยกันว่าลองไปคัดดูไหมอะไรเงี้ยครับมันสนามแรกที่โคราชครับก็เลยลองไปทดสอบฝีมือดูก็ครั้งแรกก็ติดเลยครับ
ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่แบบว่าได้คัดมีคนเยอะครับตอนนั้นรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เข้ามาเรียนครับแบบว่าเราหวังว่าจะได้เข้ามาที่นี่ รู้สึกภูมิใจและดีใจมาก
คนเยอะจัดเลย ตื่นเต้นครับก็ ตอนแรกก็เล่นไม่ค่อยออกพี่
ทำไมกดดัน
กดดันคนเยอะเลย
แล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเป็นไงแวบนั้นตอนแรกคิดไง
วิ่งพี่ร้องเลยอะจังหวะประกาศชื่อกลับบ้านไปก็ไม่คิดอะไรแล้วพี่จนเขาโทรมาสักพักอยู่พี่แบบว่ามีคนสละสิทธิ์อะไรเงี้ยพี่ก็แบบ
เราได้
ชื่อแบบแรกครับ
แม่พาไปครับผมแม่แจ้งมาว่าอยากให้เข้าแบบว่ามีโรงเรียนดังอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เข้ามาฟุตบอลมันทางฟุตบอลดีด้วย
ซีพีสานฝันมากี่ครั้งแล้ว
2 ครั้งครับ2 กับ 3 2ไม่ติดครับก็อยากติดโครงการนี้ครับมันเป็นโครงการใหญ่ครับที่ดีด้วย
พอประกาศรายชื่อมาได้
ครับผม
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่บ้านเราด้วย
ดีใจครับดีใจทั้งบ้านเลยครับ
โค้ช academy เก่าๆเขาแนะนำให้ไปคัดดูอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากๆครับเป็นการคัดครั้งแรกด้วยครับแล้วผมก็มีชื่อติดในนั้นครับ
เฮใช่ไหมที่บ้าน
ใช่ครับตอนแรกก็ตอนประกาศชื่อหันไปดูพ่อแม่นะเห็นพ่อแม่ดีใจผมก็ ดีใจแล้วเห็นพ่อแม่มีความสุขอะไรเงี้ย
ตอนนั้นไปไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับไปให้สนุกเฉยๆครับ
พอ ประกาศรายชื่อเสร็จปุ๊บติดปั๊บ feel เปลี่ยนไหม
ก็เปลี่ยนครับก็ดีใจครับ
ก็คือความฝันผมก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าเล่นฟุตบอลอาชีพครับเลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างนี้มากกว่าครับอยากทำให้ครอบครัวมีความสุข
มีรายการไหนก็ได้แชมป์ทุกรายการครับ แล้วก็
ทีมชาติเป็นไง
ทีมชาติก็แบบว่า ถ้าติดก็ไปครับ
เขาเรียกเขาไป
ใช่ครับถ้าเรียกก็ไปครับ
อยากเล่นไหม
อยากครับอยากเล่นในไทยครับ
ก็อยากเล่นให้สโมสรครับทรูแบงค็อกครับ
นี่
เป้าหมายก็อยากเล่นบอลอาชีพครับ
ก็อยากติดมหาลัยครับแล้วก็อยากเล่นฟุตบอลอาชีพกับ True Bangkok ครับ
ก็รู้สึกอยากขอบคุณโครงการ CP สานฝันปันโอกาสครับที่เปิดโอกาสให้กับพวกผมครับได้ก้าวขึ้นไปสู่ฟุตบอลอาชีพครับ
ก็ขอบคุณโครงการนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่มีพวกผมวันนี้ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่มีรายการโครงการนี้ครับ
ขอบคุณทางโรงเรียนครับที่ให้การศึกษาที่ดีครับแล้วก็ ชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
ก็ขอบคุณโครงการดีๆพี่ที่แบบให้โอกาสเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งก็แบบ ดีใจที่ได้มาเรียนกรุงเทพพี่ก็เข้าโรงเรียนดีๆก็ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณโครงการ CP สานฝันนะครับที่ ให้ทำให้ผมมีการศึกษาที่ดีครับแล้วก็ อนาคตที่ดีครับแล้วทำให้ ผม เป็นนักเตะอาชีพได้ครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีครับ เป็นโครงการที่ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ